กบพี่น้องกบ
โอ้ยเขียดน้อยพี่น้อง
เห็นไหมพี่น้องใต้ก็มี น้อยนึงนั่น ไปเป็นโต๊ะก็บ่ออก สวัสดีจ้า พี่น้องมื้อนี้พาไปการเขียดพี่น้องมื้อนี้สิพาไปการเขียดจ้านี่จ้ะจะเป็นเขียดน้อยพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปก้านเขียดนะว่าจะมานไหมพี่น้อง เขียดที่จับได้คือเขียดหน้าพี่น้องเขียดตะแอกหน่อย ใส่ขวด ไป เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ มาดูกันว่าสองพี่น้องเราจะได้เขียดหรือเปล่า ไป
ไหนเขาดูหน่อย นี่เหรอ
นี่
ไหน
เขียดหน่อยเขียดหน่อย
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เห็นบ่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ เห็นไหมพี่น้อง ใส่ขวด
จ้ะจ้ะนี่เห็นบ่เห็นบ่เขียดน้อย นี่ จับดูเธอ เธอจับจับ กี่ตัว นี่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  แล้วมันจะเต้นไปแล้ว จับเร็ว เออ วันนี้ต้องได้แกงแล้วค่ะวันนี้
นี่พี่น้อง เอ้ย หลุดมือ
ได้แกงแน่นอนวันนี้ได้แกงแน่นอน นี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เขียดมันน้อยๆเด้นี่ นี่ แกงบ่ได้แซ่บเลยพี่น้อง เนี่ย การเขียดพี่น้องการเขียด ไปหาต่อเลยพี่น้องหาต่อเลย หาตาม ให้หน้าพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว นี่นี่นี่โอ้ยมันกำลังสิเต้นไปพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยกับไผตาบ่ดีหรือบ่เห็นได้นี่ จึ๊บนี่ โอ้ยหน่อยคักหน่อยแน่พี่น้อง คักบ่คักบ่ เจออีกแล้วพี่น้อง ตาดีอยู่ว่าพี่น้องนี่นี่ เห็นบ่ นี่ น้อยคักน้อยแน่พี่น้อง
ได้บ่สิ
อันนี้
เห็นอยู่บ่เขียด เห็นเขียดน้องเขาอยู่บ่ ไหน
หลายตัวอยู่นะเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
เต้นไปแล้ว เห็นไหม จับดีๆนะ มีตัวหนึ่ง เหนียวมากเลย
น่าจะเอากระสอบมาใส่คือบิดา จับโยนอึ้งอึ้ง เขียดกระหย่องลายอย่างนี้ นี่ก็เขียดกระหย่อง เยอะแต่กรรมในการคุมเขียด ไปมีแต่โต
ไม่บ่เก่ง
เก่งได้หลาย จับเอาคือปอบปะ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 
เตะตามตอเฟือง นี่แหละจ้ะพี่น้อง หาเขียดน้อย เตะประมาณถ้วยหนึ่งพี่น้อง
อันนี้ตัวนะ เอาไหมคะ
ไหน
นั่นหม้อไฟค่ะ กลมๆ
อันนี้บ่ นี่บ่
เออ เขียดกำลังออก
ใหม่ก็ได้หลาย
หอกโลดเก่ง
ไฟฟ้าเลยหอก
บ่หลายพี่น้อง
จะมาสอบเป็นได้ไฟ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
แม่นบ่ ตัวกูไปหา
การทำสีมือคือเก่า
ไปสิเด้
เอาไปกอง
ภาคท้ายนะ มีท้ายเนาะ ไม่ไปหรอก เธอไปเถอะ
กลัวผีบ่
ฉันจะอยู่แถวนี้แหละ ไปเลย
ไปวนเอาแถวนี้ได้เหรอ
แถวนาเราก็มี ก็ได้เก็บอยู่ เก็บไปเรื่อยๆแม่กับเจ้า
เราไปก็วนเอาแถวนี้นะ
คุณ เลาะให้เพิ่มยังบ่ทันขึ้นอยู่
เออบ่ได้ดินซุ่มหน้าเขานั่นเด้
ให้นะมันชุ่มนะ
อ้าวเขียวเลย
เออแถวนั้นตั้งไป
นี่ใส่
เนาะ เลาะห่วย
เธอได้อะไรเธอได้อะไร
กบพี่น้องได้กบ
ฉันบ่เห็นหงฉันบ่เห็นเออแล้วบ่ต้องยก
กบ
เป็นยังนะทุ่งยังอ่ะ
กบ ฮะ กบพี่น้องกบ ได้กบพี่น้องได้กบ
ปล่อยไปบ่ได้นะ เท่านั้นนะ
เลือกเอาเนาะ
พี่นั่นไง เออได้อยู่
ลวกน้ำร้อนแล้วก็เลือกเอา
เออลูกง่วงก่อนแล้วลูกขาหญ้ากัน คิดง่าย
มาออกมันเยอะ
ที่คือเขียดให้มาบ่ได้เฮ็ดเปิดถุงออก
ตอนนี้จักบ้านตลาดเนาะ
ฮะ
ตลาดเราซื้อเขานะ
วายเป็นร้อย
มึงเธอมาเบิ่งดู
มัน ลอยไปเลยนะ
อ่า
เขาสร้างขีดเลย
ไหนไหนไหน
แล้วมีใครเป็นขีด
เขา เขาไปขีดได้ว่าสร้างแบบเป็นใส่ถุงเออตอนนี้เขาไปถุงแล้วเขาเป็นขีดในตลาด
อืม ร้อยหนึงไหนอันนี้นะเฮ็ดแบ๊ะออกเลยได้ร้อย
บอก
นี่ว่าเพชรยังป่าประกอบเร็ว
ได้แต่ หนึ่งมัน
เดี๋ยวแกงเดี๋ยวสิแบ่งให้กิน
โอ้อะไรเติมอยู่นี่นะ ถ้ารวมกันตัว
ฮะ
ก่อยหากินผู้เดียวคนกินสี่คน
เทชนิดแล้วติ
เออ ขายในกระสอบน้ำ
มันจะเป็นหากม้าบ่ละเขียด
ไหน
ที่ขวดไม่ตายเหี่ย
โอ
เอ้อ
ไหนไหนไหนโอ
นี่
้
สำคัญว่าของเฮานะ
เขียดน้อยพี่น้องเขียดน้อย
เขียดน้อย
อืม
มันสิตึงเอา
อ่ะแต่จะเอาขึ้นมาสูงนะเออนะโอ้ยเขียดน้อยพี่น้อง
เห็นไหมพี่น้องตายก็มี เออเออ จะขีดแล้ว
สอดเย็นอยู่เนาะ
คืนนี้นะคะ เราจับเขียดกันนะคะ
เออหมอกำลัง
โอ้
คืนนี้
ทุ่ม3 ทุ่มกว่า4 ทุ่ม
คือหนัก <laughs> ตัวนี้คือหนักใช่ไหม
เอาอันนี้ขึ้นข้างบนมาถ่ายไม่ได้ ไหนไหน อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
มันขึ้นเทิงเห็นมันฮุบฮุบฮุบเอาคนละซ้ำ
อือหื อ นี่เขียด เขียดน้อยทั้งนั้นเลยพี่น้อง
พี่น้อง ผลงานคืนนี้ เขียดน้อยเขียดนา
ไหน
หาอยู่หากินพี่น้องผลงานคืนนี้พี่น้อง เบิ่ง อันนี้ผลงาน
นี่ เขียดนา
<laughs> ผลงานคืนนี้จ้า ได้พ่อแกงได้พ่อแกง
นี่ก็มันสะอ้อนมาส่วนอีก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สองพี่น้องไทยลาวด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ดึกดึกดึก เดี๋ยว เดี๋ยวเขานั่งจอกันสักหน่อยนาที